โอ้โอ้โอ้ไอ้โอ้ เอิ้นอ้ายก็ได้ตัวเนาะ
ได
เออ้
พอ เศร้าย่านเฒ่าได้ซุมื้อนี้
เนี่ยก็
ตะกี้เศร้าตะกี้ย่านอยู่เดี๋ยวนี้เศร้าเศร้าย่านเฒ่า
ย่านเฒ่า โอ้ยมันบ่เฒ่าจุกเทียนี่ได้
เอิ้นหยังก็แล้วแต่สิเอิ้นเอิ้นพ่อใหญ่แห่งคัก
มันสิเฒ่ากว่านี้ซุเนาะ บ่ บ่ดีบ่ว่าหลาย มันก็บ่ทันพ่อพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย ละคุณพ่อเอ๋ยเพื่อนว่าสิลืมหยังก็ลืมได้ไทยเอ๋ยไทยน้องพี่ เอกราชเสรีสามัคคีห่อหุ่มคุณความดีของพระศรีอริยเมตไตร ละขอให้มาคันแผ่ตุม คนไทยไว้เออ
คนไทย
อย่าปล่อยวางคนไทยไว้
ปล่อยว่า คนไทย
อย่าปล่อยวางว่าได้นายเออ
อย่าปล่อยวาง เออ โอ้
เออ โอ้ยว่าน้ำ
ทางมือเพิ่นถึงกันนะ ก่อนสิบอกข่าวหอนก่อนสิเก่าในศีลธรรมก่อนสิลำไปตามบทต้องข่าวฝูงลุงป่า ตกมาในปีนี้ฝนบ่ดีฟ้าบ่ ลูกวัง ไผมีหน้าทงกวงสิพอได้เกี่ยวเล็ม มันเต็มที่แต่ชาวบ้านอีสานเฮามาเอาอังลังลุงไปรับจ้างอยู่ทางกำฝ่ายกรุงโอย ส่วนลูกหลานเลยปรับปรุงทางด้านการบันเทิงลื่นเรื่องต่อขอแรงใจจากพี่น้องศรัทธาท่านผู้แต่งทาน ผู้จัดงานในปีนี้บ่ลำดีตั้งขึ้นไม่เคยได้ยินแล้วไป หมอลำหมู่คณะนี้มีภัยแท้ผู้แสดง ลุงเอ๋ยลุง ลุงเอ๋ยลุงผมสิบอกแกงแกงบ่ลายพังตัว บ่แม่นมาคุยยั่วให้เสือคำคันผมเว้า จัดเอาดาราเหี่ยวมาเป็นเกี่ยวคือเสือขาวล้วนแต่ดาวข้างฟ้าเอามาเข้า วง ออกอากาศโป่งโป่งคือซุปเปอร์มหาการ จับนิทานสาดกได้ยกมาตำลาเขา หูจำเป่านิทานนี่บ่เคยมีไผว่า นิทานพระสัมมาเที่ยวสงสารโลกใต้เพิ่นเที่ยวใส่ใส่กรรม ทุกละนอบอบซ้ำเข้าเป็นหูจำเป่าจับเอาตอนที่สำคัญเนาะโอ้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  กันกองพอฟังได้ ทำใจหวานผู้เขียนแต้มใส่สงวนผู้เพิ่มต่อเอาความเผ็ดบักพริกหน่อยหาความสมตืมทวี ทั้งสองนักประพันธ์นี้เพิ่นมีโครงการสร้างศิลปินพื้นเก่า เรื่องเท้าหูจำเป่าเอามาลำในเถื่อนี้ สิดีได้ แม่ละสมใดโอเดนโนโอโอ โอโอโอ เอละนา
มันมันซ้ำ มันซ้ำ มันซ้ำแล้วมันบ่บ่ได้